หรือว่าคุณลูกค้าจะเตรียมไว้นะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าเป็นงานออเดอร์ถ้าเป็นงานออเดอร์นะคะทางร้านนะคะก็จะจัดทำนะคะป้ายชื่อนะคะสวยๆให้เพิ่มเติมด้วยนะคะเป็นชื่องานของคุณลูกค้าเลยนะคะแล้วถ้าเป็นงานออเดอร์เนาะยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นห้าสิบชิ้นคุณลูกค้าขาทางร้านนะคะก็จะมีระยะเวลาการจัดทำประมาณเริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่สองสัปดาห์เริ่มต้นตอนนี้อยู่ที่สองสัปดาห์นะคะถึงสี่สัปดาห์ยังไงก็วางแผนให้ด้วยแล้วกันเนาะคุณลูกค้าจะใช้งานวันไหนวันที่เท่าไหร่คุณลูกค้าดูเวลาให้นุ่มด้วยแล้วกันนะคะคุณลูกค้านะอย่างช้าที่สุดสี่สัปดาห์ค่ะคุณลูกค้าขาก็คือหนึ่งเดือนนั่นเองสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้ายังสามารถจองคิวเข้ามาได้คุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าจะมาสั่งนะคะตอนช่วงวันที่หนึ่งกันยายนแล้วจะรับเลยอะไรเงี้ยทางร้านไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะทำทันไหมคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะตอนนี้ยังทันอยู่เพราะว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนสิงหาเนาะเราจะเคลียร์ออเดอร์จัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้านะคะเบ็ดเสร็จนะคะภายในวันที่หนึ่งกันยายนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนคุณลูกค้าก็จัดงานนะคะทั้งสัปดาห์แล้วนะคุณลูกค้าคะเพราะว่าจากประสบการณ์นะคะที่ผ่านมาทุกๆปีคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะต้องวางแผนล่วงหน้านิดนึงนะสำหรับผู้ที่จะเกษียณคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าคุณลูกค้าใช้จำนวนเยอะห้าสิบชิ้นขึ้นไปเป็นร้อยชิ้นนะบางท่านก็เป็นร้อยชิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าให้เวลาทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นงาน handmade งานทำมือแล้วทางร้านของเราจัดทำแบบพรีเมียมอยากให้ได้แบบสวยงามแบบนี้ประทับใจแน่นอนประทับใจทั้งผู้ให้แล้วก็ประจับประทับใจทั้งผู้รับด้วยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรับรองสวยถูกใจแน่นอนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยสีสัน colorful สีสันสวยงามมากๆเหมาะสำหรับมากๆนะคะแห่งเทศกาลเฉลิมฉลองในทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกงานเกษียณของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้าจะจัดทำในรูปแบบของที่ระลึกงานบวชคุณลูกค้าคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะในรูปแบบของมาลัยกรในรูปแบบของมาลัยกรนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะชื่นชอบผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารูปแบบไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยวันนี้กับมาลัยกรผ้าขาวม้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะรุ่นไหนแบบไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าจะพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์หรือว่าจะทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านของเราจะแนะนำให้รวมไปถึงนะคะก็จะมีวิดีโอมีรูปภาพตัวอย่างสินค้าให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายยังไงก็นะคะเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตให้ละกันเนาะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนำไปใช้งานรูปแบบ